สวัสดีตอนเย็นๆ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อจ้ะเด้อ อันนี้คือต้นบักยมพี่น้องมาฮอดบ้านนี่ อยู่บ้านป้าตี มีต้นบักยม มาสะแทกอะบ่อยากกิน เดี๋ยวจะให้ดูของแปลกนะพี่น้อง อันนี้คือต้น แม่เพิ่นเอิ้นต้นอีหยังแม่
น้ำตะบองเพชร
กระบองเพชรเหรอ
ต้นตะบองเพชร
ต้นกระบองเพชร โอ้ดวงมันสูงหลายพี่น้อง ดูต้นกระบองเพชร กระบองเพชรที่บ้านเด้อ สูงแบบว่าสูงสูงจริงๆนะคะ ใหญ่มาก อันนี้คือกระบองเพชรอยู่ที่บ้านนะพี่น้อง แต่ว่าเบิ่งนี่ เบิ่งกัน ดอกมันกินได้เพิ่นว่าเอาไปต้ม เอาไปต้มบ่แม่
อืม ต้มกิน
เนี่ยกำลังสิเป็นดอกพี่น้อง มันแซ่บบ่แม่เจ้าเคยกินไป
เคยกิน
กินกับหยัง กินกับป่นบ่
เออ ก็ปนกับเจียวนี่แหละ
เบิ่งพี่น้อง เบิ่งกำลังเป็นดอกบักหลายเลย กำลังเป็นดอกตุปุมันเป็นหน่วยบ่แม่เนี่ย ฮะ มันเป็นหน่วยบ่ สูงอีหลีได้พี่น้องกระบองเพชร ต้นนี้ประมาณจักปีไหม
มันไม่สิจังหลายปีหรอวะสามสี่ปีหรอวะ
ดูนะคะ ดูตำๆกับมีดอก เสียเบื้องความสูงของต้น อุ้ย ต้นกระบองเพชร สูงมาก สิไปหายางเลาะ อันนี้ก็มะม่วงหน้าบ้านนะพี่น้อง จะให้ดู เมื่อก่อนเขาก็บอกว่า ต้นละแพงนะพี่น้อง อันต้นนี้ยังก่อนนี่ แม่เขาเอิ้นต้นนี้ยัง
ใช่
นี่ หวานอีหยังก่อน
เขาเอิ้นอันอันนึงเขาเอิ้นถุงเงินถุงทองอันนี้เขาเอิ้นอัน กระดาษด่าง
เออ ดูนะคะ ลูกมันเต็มไปหมดเลย ลูก ลูกมันนะเต็มกระถางเลยนะคะ แล้วก็มี ดอก ไม่รู้ชื่ออะไรมั่งเนาะ มีหลายอย่างนะคะ อันนี้ก็เพิ่งซื้อมาเนาะ แล้วก็มี เอ่อ อันนี้เขาเอิ้นยังกับแม่นี่ไหม
เออ
นี่
คาด่างก็มีนั่นคาด่างข้างในนั่นนี่เนาะ
อันนี้เขา
อันนั้นเขาเอิ้นบอนบ่
อันนี้คือ
บอนกาแฟ
แม่จะลองมาปลูกดูนะว่ามันจะเป็นไหมองุ่นค่ะองุ่น อันนี้ต้นนั่งกวักหรืออีหยังก็ข้อยก็เออลืมซื้อ
มันแม่นแก้วนี่ยังก็มรกตยกมรกต
มรกตแก้วมรกตเหรออะไรไม่รู้จำไม่ได้ เมื่อก่อนเขาฮิตกันนะคะ แล้วก็มีต้น ประมาณนี้เนาะ ขึ้นต้นต้นบัก ต้นไอ้บักม่วง แล้วก็มีว่านรวยไม่เลิก แต่ แม่เพิ่นบอกว่า โอ๊ยค่าบ่แม่คือเป็นหลายๆน่ะ อันนี้มีขาด่างด้วยค่ะ ด่างๆเป็นราคาหมดนะคะบอก แต่ต้นไอ้เนี่ย มันเกิดได้ทุกที่นะ อยู่บ้านเราเนี่ย อะไรด่างๆ แล้วก็มีต้น แม่เพิ่นต้นเอิ้นต้นอีหยังก็คือนี่จำไม่ได้
ต้นเศรษฐี
ต้นเศรษฐีเหรอ ต้นสูงมากนะต้องตัดลงนะ
อันนั้นเขาเอิ้นกล้วยด่าง อันนี้โพเจ็ดสีบอกเป็นโพ
ต้น มีกระทั่งต้นกล้วยด่างพี่น้องเอ้ย แล้วก็ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่ง คือบ้านพี่ อากับอาวเนาะ เมืองพักอีโฮม พี่น้องผู้ใดอยากกินแกงผักอีโฮมบ้างคะ ผักมะรุม กำลังอ่อนๆ ก็มี แก่ก็มีเนาะ ต้นไอ้บักกูดกับต้นบักไง อันนี้คือหน้าบ้านนะพี่น้อง พุละต้นบักแอปเปิลบักม่วงแอปเปิลต้นหนึ่งก็โอ้โหดูนะพี่น้อง ดูค่ะดู แล้วก็ร่วงลงมา อันนี้ทองอุไรกำลังจะเป็น อยู่หน้าบ้านกำลังจะเป็นดอกเด้อ ทองอุไรต้นนี้กำลังจะเป็นดอก มันสิเป็นดอกย่ำใดไหม แต่ว่ามันกำลังจอดอกวะ ทองอุไร ต้นมะม่วงแอปเปิลอยู่หน้าบ้านมันจะมีสามต้นนะพี่น้อง ดู ตอนมันมีก็ไม่อยากกินกันเนาะ ตอนไม่มีก็อยากกิน อยากกิน ตอนมีมันก็เยอะไปหมด แล้วข้างกันมาเนาะพี่น้อง อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าแข้งขมบ่มาดกไข่ดกขาดแท้ บ่มีคนกินวะนี่ ไม่มีใครกิน โอ้ยบ่แข้งขม สะระแหน่ปลูกพอได้เก็บ เดี๋ยวให้เดี๋ยวจะให้ดูของดีแล้วพี่น้อง แวบแวบเห็นต้นอะไรไหมคะ แวบแวบข้างถนนเลยค่ะ อันนี้คือสมุนไพร
สมุนไพรตาหวาน
<laughs> สมุนไพรตาหวานเพิ่นว่าเอาใส่ต้ม ต้มไอ้
ต้มไก่
ต้มไก่บ่ อันนี้คือปลูกทุกอย่างที่กินได้นะคะ เก็บกินในครัวเรือนนะคะ โอ้ยคุณบีมบีมมาด้วยเหรอคะ
คลิปใหญ่นี่ก็ได้อีอัน อีซุปเปอร์ ไปใส่กับถ่ายแต่คลิปเว้ย
นี่หัวแดงเขาเรียกว่า สัญลักษณ์เมียฝรั่งว่าสันวะ <laughs>
นกเขาท่วงตาไหม
อันนี้ประเดี๋ยวเอามาบ้างจะหาจะเก็บอะไรเอาโชว์หน่อยโชว์หน่อย อันนี้ยอดบอก
ยอดฟักทอง
ไอ้ยอดฟักทองจะไปทำอะไรกินคะ
แกงหน่อไม้
เอาไปแกงหน่อไม้นะคะ เห็นไหมคะ ริมข้างถนนเลยค่ะ ขี้หมาขี้แมวเยี่ยวใส่หมดนะคะ เอาไปละ เห็นบ่ค่ะนี่ เห็นไหมเนี่ยเขาล้อมหัวไว้อย่างดีนะเนี่ย อันนี้คือบักม่วงใหญ่นะบักพองอันนั้นอันน้อยหน่อยๆพวกก็เป็นก็มีพี่น้องเอ้ยบ่อืดบักม่วงกิน มาอืดบักม่วงกินเลยนะคะ พวกล่ะ เต็มต้นอยู่พี่น้องบักม่วงต้นใดก็เด้ <laughs> ไปแล้วค่ะ เอาคลิปรอบบ้าน ผลไม้รอบบ้าน ผักทุกอย่างที่กินได้มาให้ดูนะคะ เอาเปิดมึงสิเก็บไปยังอีกบ้าน
ใส่ตุ่มมา
ใส่ต้มมาม่าปาดที่ท้อ
ของแท้เลย
ใส่หอดต้มมาม่าพี่น้องเอ้ย ดูนะคะ อันนี้คือผักยาสมุนไพรเขาอะ <laughs> ยาตาหวาน ไปแล้วค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย